ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับรอนรันเหมือนเดิมนะ ในวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับประเภทการ์ดในเกม Project Sekai กันค่ะ เป็นพวกการ์ด limit การ์ด fest หรืออะไรแบบนี้ที่หลายๆคนในด้อมพูดถึงกัน บางคนที่เข้าด้อมมาใหม่ก็อาจจะไม่รู้เรื่องประเภทการ์ด ไม่รู้ว่าไหนเรียกว่าการ์ด fest หรือไหนเรียกว่าการ์ด limit หรือไหนเรียกว่า World Link ก็จะมาชวนคุยกันเรื่องนี้ค่ะ โดยการ์ดประเภทแรกที่จะพูดถึงก็คือการ์ด limited นะคะ การ์ด limited เนี่ยจะเป็นการ์ดที่จะสามารถหาได้ในตู้นั้นๆ มี rerun เหมือนเกมกาชาอื่นๆนะคะ ในกรณีที่ rerun ไปแล้วก็จะกลับมาในรูปแบบของตู้เติม แบบว่ารวมการ์ดสีดาวการ์ด limited ค่ะ การ์ด limit เนี่ยจะมีทรงผมเป็นของตัวละครนั้นๆด้วยค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างเป็นของการ์ดซากิวาเลนไทน์นะคะ ต้องปลด master ขั้น 2 ถึงจะได้รับทรงผมค่ะ แล้วถ้าปลดนี่ก็จะได้เป็นสีชุดใหม่ด้วยนะคะ มีให้ปลดถึงระดับ 5 นะ ต่อมาเป็นประเภทการ์ดที่ 2 ที่กำลังจะพูดถึงก็จะเป็นการ์ด festival นะ เรียกง่ายๆก็คือการ์ด fest ค่ะ ตู้ของการ์ด fest เนี่ยก็จะมาทุกๆ 3 เดือน มีลักษณะก็คล้ายกับ limit จะมีให้ปลดผมแล้วก็จะมีสีชุดเพิ่มเหมือนกับการ์ด limit เลย แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของ skill ก็จะเพิ่มขึ้นตั้งแต่ 120% ถึง 140% ค่ะ การ์ดประเภทที่ 3 การ์ดวันเกิดของตัวละคร เป็นการ์ดที่จะมาในวันเกิดของตัวละครนั้นๆค่ะ ไม่มีชุด ไม่มีทรงผม แต่ว่าก็ถือว่าเป็นของแบบเป็นการ์ดแทนใจอะไรอย่างนี้ เป็นแบบเก็บการ์ด main เก็บการ์ดวันเกิด main อะไรแบบนี้ โดยวิธีสังเกตนี่ก็จะสังเกตแบบที่เราพูดไปเลยนะ ก็คือจะมาในวันเกิดของตัวละคร จุดสังเกตที่ 2 ก็คือสามารถสังเกตได้ตรงสัญลักษณ์ตรงซ้ายล่างเลยนะคะ มุมซ้ายล่าง จะเป็นรูปโบนะ เป็นสีแบบออกแนวลุ้งๆหน่อย ไม่ลุ้งสิ น่าจะเป็นสีม่วงบวกกับชมพูนะ ต่อมาก็จะเป็นการ์ดของ World Link นะคะ เป็นการ์ดกิจกรรมนะ มาเฉพาะตู้ World Link ของ unit เป็นการ์ด limit แต่ว่าไม่มีทรงผมตัวละครเหมือนการ์ด limit อื่นๆ แต่ที่จะได้แทนก็คือ Solo Cut ค่ะ ต้องปลด master ขั้น 2 เหมือนกับทรงผมเลยนะ แล้วก็ Solo Cut นี่ก็จะสามารถดูได้ใน 3D MV นะคะ ลืมพูดไปเลย การ์ด collab จะเป็นการ์ดที่คล้ายๆกับ limited มีทรงผม มีชุด มีอะไรเหมือนกันนะ แต่ว่าจะต่างตรงที่การ์ด collab 7 บาทเนี่ยจะไม่สามารถทำชุดให้กับตัวละครอื่นๆได้นะคะ แล้วก็การ์ด collab ซานริโอเนี่ยก็จะได้รับที่คาดผมนะ ปัจจุบันการ collab ก็มีแค่ที่เราพูดถึงไปก็คือ 7 บาปกับซาริโอนะ ไม่แน่ใจว่าจะมีวนกลับมาอีกไหม แต่ดูทรงแล้วน่าจะยากนิดนึงนะคะ ก็ถ้าในอนาคตมีการ์ด collab ใหม่ๆมาเนี่ย ก็แนะนำให้ทุกคนชอบอันไหนก็เก็บอันนั้นไว้ก่อนเลยนะ เก็บไว้เลยสุ่มเก็บไว้ เผื่อมันไม่มี rerun แล้ว จะได้ไม่ต้องมาเสียดายที่หลังนะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแยกประเภทการ์ด ถ้าในอนาคตเนี่ยมันมีการ์ดประเภทอื่นแล้วก็อาจจะมาอัปเดตใหม่นะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามานั่งดูกันนะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าในคลิปนี้เราพูดอะไรผิดไปหรือว่าให้ข้อมูลผิดก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะ